สวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนนะครับมื้อนี้ครับพบกับหนุ่มเจดกับช่องหนุ่มเกษตรเจษฎา Channel หนึ่งคลิปครับ มื้อนี้ก่อขี้งัวพี่น้อง <laughs> ก่อขี้งัวครับปล่อยงัวออกไปเลี้ยงแล้วอะแดดบ๊ายบาย เริ่มล้มแล้วมาก่อขี้งัวครับกวาดออกจากคอกครับ พอได้ใส่ต้นไม้เจ้าของพอได้ขายพอได้เงินมาซื้อกับข้าวกับน้ำครับพี่น้องก็บ่ได้หลายแล้วครับ ไอ้ งัว10กว่าโตเนาะงัว17โตนะพี่น้อง งัว17โตนี่ก็ขี้มันเมื่อกี้หนุ่มเจดกับน้องกวางกากอกไปแล้ว10กว่ากระสอบนะครับ เรียกว่าโอ้ไทยพี่น้องเขาเบิ่งกันนะชีวิตบ้านนอกชีวิตเกษตรกรนะครับ หลังจากเล่าจากงานมาอยู่บ้านเนาะ เลี้ยงงัว ก็พอได้ขายขี้นะครับพี่น้องพอได้ขายขี้พอได้ใส่ได้ซื้อกินอยู่ครับ นี่ครับอันนี้หนุ่มเจดก็กวาดไว้เนาะ กวาดไว้ นี่ก็ปีบกอกครับ กอกทุกอาทิตย์ได้พี่น้องอาทิตย์ละเที่ยอาทิตย์ละ25ถึง30กระสอบนะครับ อาทิตย์ละเกือบ30กระสอบอยู่ กระสอบหนุ่มเจขายกระสอบละ20 บาทพี่น้องบ่รู้ว่ามันถือมันแพงหรอครับเนี่ยบ้านนอกเขาเนาะ20 บาทก็ว่ามันแพงมันเลย ราคาสูงแน่แล้วล่ะ นี่ครับ นี่น้องกวางสวัสดีพี่น้องด้วย
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ <laughs> ผู้ช่วย นี่ก็กวาดไว้ยังว่ากอกว่าท่านเบิดครับพี่น้อง เพราะได้ค่าน้ำปูน้ำปลาอยู่ครับพี่น้องมาอยู่บ้านเนาะ นี่ก็เป็นคอกว่าน้ำเจ็ดนั่นอันนี้เป็นคอกเฟียงครับอันนี้คอกนึงอยู่พุ่นครับคอกนึงผาเขียวอ้อมอยู่พุ่นน้ำเจ็ดยังไม่ทันไม่กวาดอยู่อันนี้เป็นงอตัวผุนน้ำเจ็ดเอาใส่ไปพุ่นเนาะ ใส่ผาเรียนพร้อมครับ แต่อันนี้เป็นคอกไงเป็นคอกรวมน้ำเจ็ดกับบ่ได้ใส่ผาเรียครับแต่ว่าก็มีไฟไล่ยุงอยู่ เดี๋ยวน้ำเจ็ดพะย่างครับเบิ้งทั้งพุ่นอีกรอบนึง ส่งให้พี่น้องครับพี่น้องเขาก็สั่งมา แต่ว่ารอบหน้าหนุ่มเจียดว่าสิยังบ่ทันขายดอกหนุ่มเจียดว่าสิเอาไปใส่ต้นไม้เจ้าของเนาะ พอดีนี่เพิ่นสั่งมาแล้วเลยว่าสิเอาไปให้เพิ่นเนาะ ถ้ามันขายก็ได้อยู่พี่น้องอาทิตย์ละ30สอบได้อยู่ครับ30ถุงปุ๋ย สอบละ20 บาทก็ นั่นละเท่าไหร่ล่ะ600วะอาทิตย์ละ600ได้อยู่พี่น้องแต่พอได้ค่านั้นค่านี้เนาะนี่ก็หนุ่มเจียดมากวาดกองไว้แล้วครับนี่ แต่ว่าฝั่งนี้หนุ่มเจียดจะเอาไปใส่ต้นไม้เจ้าของดอกเพราะว่าหนุ่มเจดเอาปนเฟี้ยงให้พร้อมจะได้ถือว่าคุ้มเงาใหม่ไปพร้อมเลยครับ หนุ่มเจดพยางเบิ่งรอบคอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ฝากติดตามช่องหนุ่มเจดด้วยเด้อครับผม หนุ่มเจดกับมาอยู่บ้านนะจังที่ว่าพี่น้องเขาหลายคนติดตามเขามาแล้วหนุ่มเจดขอบใจหลายๆครับผม ติดตามแนะนำเขามาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้หนุ่มเจดก็เอามาปรับใส่เบิดสุขอแล้วครับผมเอามาปรับปรุงมาปรับใส่ครับเจ้าของให้เบิดทุกขอแล้วครับ เดี๋ยวครับวันนี้ มาก่อขิงว่าเนาะ <laughs> ก่อขิงว่าพี่น้อง มื้อแลงหนุ่มเจดก็จะเอาไปส่งเพิ่น นี่เลยถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง นี่พี่น้องหลายท่านว่าซองใส่งัวหนุ่มเจดเฮ็ดไอ้กว้างบันไดเดี๋ยวหนุ่มเจดจะมาอัปเดตให้เบิ่งคลิปนึงเนาะพี่น้องอันนี้ก็เบิ่งขิงว่าไปก่อนเดี๋ยวหนุ่มเจดจะเอาตลับเมตรมาวัดให้เบิ่งพร้อมเนาะว่ากว้างยาวปานใดที่หนุ่มเจดเฮ็ดอ่ะก็ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องเอาไว้ถ้าฉีดยางว่าไว้ถ้า ตรวจเช็คว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่นะครับ พี่น้องนี่กับบรรยากาศรอบๆนะครับนี่เป็นขอบสระของหนุ่มเจดแล้วครับ เดี๋ยวหนุ่มเจดพายางไปอีกคอกนึง คอกนึงอยู่พูนครับเขียวๆไปนะ นี่ครับคอกนี้ก็จะกวาดด้วยกันล่ะยังไม่ทันกวาดเลยครับ พอดีกวาดอยู่พุ่นอยู่ นี่ก็หลายอยู่พี่น้อง ประมาณ 3-4 ถุงปุ๋ยอยู่ ขอกเฟียงน้ำเจียจะยกขึ้นไหมอยู่มันต่ำโพดมันเก็บเฟียงได้หน่อย สิยกขึ้นไหมเปี้ยซื้อเสาเพิ่นไว้แล้วสร้างเสาใหม่เข้าไว้แล้ว นี่ก็เป็นขอกว่าน้ำเจียครับบรรยากาศบ้านๆเนาะ เดี๋ยวมาแดงน้ำเจียจะเอาไป ให้เขา ยองแดดลองติดตามมึงครับพี่น้อง น้ำเจียก็ จะลาพี่ลาน้องเขาไปก่อนเนาะฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ ยังไงก็ขอให้พี่น้องเขามีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้อง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาครับส่วนน้ำเจียดก็อยู่ก็แกกอยู่บ้านนี่แหละครับบ่มีรายได้ปานใดดอก หาก่อขิงว่าขายขิงว่าเจ้าของนี่แหละครับ ยังไงก็จะลาพี่ลาน้องเข้าไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ